สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนนะครับ วิธีการเข้าไปทำใบงานออนไลน์นะครับ หรือว่า LIVEWORKSHEET นะครับ ใบงานออนไลน์ตัวนี้นะครับ นักเรียน สามารถทำโดยใช้โทรศัพท์ของนักเรียนนะครับทำอย่างง่ายๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนขั้นตอนนะครับ รายละเอียดนะครับ วิธีการเข้าไปทำใบงานและวิธีการส่งนะครับ สิ่งเดียวที่คุณครูขอคือให้นักเรียนนะครับ ศึกษานะครับ แล้วก็ตั้งใจนะครับดูขั้นตอนในการเข้าไปทำแล้วก็เข้าไปส่งนะครับใบงานให้กับคุณครูทำอย่างไรนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเลยครับ อันดับแรกนะครับ คุณครูจะส่งลิงก์เข้าไปในไลน์กลุ่มเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ นักเรียนก็เข้าไปที่ไลน์เลยนะครับ ตัวไลน์ตัวนี้นะครับ นักเรียนกดเข้าไปนะครับ เมื่อนักเรียนกดเข้าไปนะครับ นักเรียนก็จะเห็นลิงก์นะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับ เป็นลิงก์ LIVEWORKSHEET ของคุณครูที่ส่งไปในไลน์ในกลุ่มเรียนวิชาภาษาอังกฤษ นักเรียนก็กดเข้าไปนะครับ เมื่อนักเรียนกดเข้าไปนะครับ มันจะโชว์หน้านี้ให้กับเราเป็นหน้าใบงานของคุณครูนะครับ ที่คุณครูมอบหมายให้กับนักเรียนทำ จากเดิมที่นักเรียนทำในสมุดนะครับ รอบนี้คุณครูอยากให้นักเรียนลองทำผ่านโทรศัพท์ของนักเรียน นักเรียนแค่พิมพ์นะครับ พิมพ์ให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าไปในใบงานหรือ worksheet ของคุณครูนะครับ นักเรียนเขียนชื่อตัวเองก่อนนะครับ ชื่อเป็นชื่อภาษาไทยก็ได้ เด็กชาย ชาตรี นามสกุลด้วยนะครับ นักเรียนอย่าลืมนามสกุล นา บอ นา นาบอ นะครับ จากนั้นนักเรียนกดไปที่เลขที่ no ก็คือเลขที่กดเข้าไปนักเรียนใส่แค่ตัวเลข อย่างเช่นเลขที่ห้า grade ก็คือชั้น นักเรียนอยู่ชั้นไหน นักเรียนก็พิมพ์อย่างเช่น ห้าทับห้า เสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้สิ่งที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ชั้น แล้วจากนั้นนักเรียนก็มาอ่านคำชี้แจง ครูให้ทำอะไร ให้นักเรียนเลือกคำศัพท์ที่อยู่ในกล่องคำศัพท์ นะครับ ลงในตารางคำนามนับได้ และคำนามนับไม่ได้ให้ถูกต้องนะครับ นี่คือคำศัพท์ที่คุณครูให้มานะครับ ให้นักเรียนเลือกเอาคำศัพท์เหล่านี้ ใส่ลงไป ใน ช่องที่เป็นคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้นะครับ นักเรียนก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ คุณครูจะสมมุติก่อนนะครับ จะมั่วก่อนนะครับ นักเรียนไม่ต้องตามคุณครูนะครับ คุณครูใส่ book salt yogurt นะครับ ครูใส่ของครูไปนะครับ นักเรียนไม่ต้อง ต้องดูครูนะครับ pen นักเรียนใส่เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องใส่ภาษาไทย ไม่ต้องพิมพ์ภาษาไทยนะครับ จากนั้นก็ไปใส่ช่องคำนามนับไม่ได้ต่อว่า เอ๊ะ คำไหนนะที่เป็นคำนามนับไม่ได้ เช่นนักเรียนก็เขียนเข้าไป นะครับ Rice bus นักเรียนดูได้เลยนะครับ ครูก็ใส่ม่วงของครูนะครับ อ่าเมื่อนักเรียนเขียนตอบคำถามตามคำชี้แจงที่ครูให้นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็ไปกดคำว่า finish นะครับ กดคำว่า finish ต้องกดคำว่า finish นะครับ ถ้าไม่กด นักเรียนก็ไม่เสร็จนะครับ ไม่เสร็จนะครับทำใบงานไม่เสร็จนะครับ กดว่า finish กดเข้าไป มันก็จะขึ้นตัวนี้ให้เราเลือกสองตัวนะครับ ที่เป็นรูปแว่นขยายแล้วก็รูปอีเมลที่เป็นจดหมายแล้วก็มีลูกศรนะครับ ให้นักเรียนฟังให้ดีนะครับ นักเรียนให้นักเรียนกด ไปที่ อีเมลหรือว่าเป็นซองจดหมายนี้นะครับ กดตรงนี้เข้าไปนะครับ พอนักเรียนกดเข้าไปเขาก็จะให้เราใส่ชื่อนะครับ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อเด็ก ชาย ชาตรี นา บอ และตามด้วยเลขที่นิดหนึ่งเลขที่ เลขที่ห้า ชั้น ชั้นอยู่ชั้นไหน ห้าทับห้า ถ้านักเรียนอยู่ ห้าทับสอง ก็เขียน ห้าทับสอง ห้าทับหนึ่ง ห้าทับสี่ นะครับก็ว่าไป แล้วก็วิชา วิชาอะไร ภาษา อังกฤษ นะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ บรรทัดสุดท้าย เขาให้นักเรียนนะครับ พิมพ์อีเมลของคุณครูนะครับ นักเรียนดูให้ดีนะครับ อีเมลของคุณครู A Z R E E ศูนย์ เก้า ห้า ตามด้วย at นะครับ G mail M A I L dot C O M นะครับ นี่คืออีเมลของคุณครูนะครับ ให้นักเรียนจำเลยนะครับ อีเมลนี้ไว้ส่งงานส่งใบงานให้กับคุณครูนะครับ พิมพ์ให้ พิมพ์ให้ถูกนะครับ ถ้านักเรียนพิมพ์ตกไปหนึ่งตัวนะครับ ใบงานของนักเรียนก็ ไม่ถึง มือ ของคุณครูนะครับ ครูย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อีเมลของคุณครู A Z R E E ศูนย์ เก้า ห้า at g m a I l dot c o m azri ศูนย์ เก้า ห้า at gmail dot com นะครับ นักเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนกรอกชื่อเลขที่ชั้น วิชาและอีเมลเสร็จเรียบร้อย นักเรียนกดคำว่า send แปลว่าส่งนะครับ S E N D กดเข้าไปนะครับ พอนักเรียนกดเข้าไปมันก็จะขึ้นว่า นะครับใบงานของนักเรียนได้ถูกส่งไปยังคุณครูแล้วขอให้โชคดี นักเรียนก็กดคำว่าตกลง ภาษาอังกฤษก็คือโอเคนั่นเอง ถ้าของใครขึ้นภาษาอังกฤษก็กดเข้าไป กด ถือว่าเสร็จสิ้นงานของนักเรียนได้ถูกส่งไปที่คุณครูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือวิธีการขั้นตอนในการเข้าไปทำใบงานและส่งใบงานให้กับคุณครู นะครับ ครูหวังว่านักเรียนสามารถที่จะ ทำใบงานและก็ส่งใบงานให้กับคุณครูได้นะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ